ครับผมดอกใหญ่ๆงามๆครับผม เอาไปปิ้งนะครับแล้วก็ป่นนะครับผม สุดยอดนะครับ เบิ่งครับดอกใหญ่ดีครับ มาพอเห็ดไข่พ่นนะครับ ใหญ่ๆคือกันครับ อ่ะเจอ ของเกียนตรายแล้วนะครับผม นี่ครับที่เป็นเท้ากันอยู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดนะครับ ก็มาดูจุดที่ผมเคยเก็บเห็ดนะครับเป็นเห็ดโคนนะครับเห็ดโคน เห็ดโคนใหญ่นะครับผม หรือว่าบ้านเฮาเอิ่นเห็ดปวกตาบนะครับพี่น้อง นี่คือดอกเห็ดปวกตาบนะครับ นะครับ ดอกใหญ่นะครับ ดอก อ่านี่ครับ ดอกที่บานแล้วนะครับผม ใหญ่ๆนะครับ ดอกน้อยครับผม คือผมมาบ่ทันเขานะครับคือว่า เขาเก็บไปก่อนผมแล้วนะครับคือ เก็บไปก่อน อ่าน่าจะประมาณมือสองมือนะครับ สังเกตเบิ่ง อ่าห้อยเก็บนะครับ นี่ครับแปลนเบิดครับผม เคลียร์จนแปลนเบิดนะครับ อันนี้คือเขาน่าจะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นอยู่สามดอกนะครับปีนั้นผมเก็บ โอ้ได้เป็นกิโลเลยนะครับหม่องนี้นะครับหม่องเดียวนะครับ นี่ครับเบิ่ง ดอกเห็ดครับผมนี่คือเห็ดปวกตาบนะครับผม นี่ครับดอกตูมครับผม พอสาบดอกนะครับ เดี๋ยวหาเบิ่งไปเรื่อยๆครับบ่รู้ว่าสิหมานบ่นะครับมื้อนี้ ครับผมเหมือนผมจะมาสาไป นิดนึงนะครับ นี่ครับ ดอกเถาไปแล้วนะครับผม เนี่ย เถาไปแล้วนะครับ แต่ว่ากับพ่อยังมีดอกที่ใส่ได้อยู่นะครับดอกใหญ่เลยนะครับผม เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอ้ดอกใหญ่เลยครับผม โอ้ดอกนี้พ่อปนเลยนะครับ ดอกใหญ่ๆครับผม นี่ครับ ใหญ่เลยนะครับ อ่าที่ก็มีครับผม นี่ครับ นี่ครับผม มาเก็บกันครับพี่น้องไปปนนะครับ นี่ครับผมดอกใหญ่ๆงามๆครับผม งามเลยนะครับ เอาไปปิ้งนะครับแล้วก็ป่นนะครับผม สุดยอดนะครับ เบิ่งครับดอกใหญ่ดีครับ นี่ครับผม ขาวจั่วเลยครับดัน ไต่ทองเพชรนะครับ โอ้งามครับผม ยังพอใส่ได้อยู่นะครับ โอ้ตัวนี้เน่าแล้วครับผม ไปเป็นเชื้อนะครับ เน่าแล้วครับผม นี่ครับเป็นเชื้อปีต่อไปนะครับ อันนี้ครับมองเดียวพอปนเลยนะครับผม นี่ครับดอกใหญ่ๆครับผม เป็นพ่นที่สองนะครับพ่นแรกผมเอา ใส่กระตาน้ำแม่บานไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปร่วมกันนะครับผม ครับนึกว่าหมดแล้วนะครับออกมาทั้งปียังเห็นอีกอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ดอกดอกตูมนะครับ ดอกอ้วนๆเลยครับผม นี่ครับผม งามๆครับผม รวมกันนะครับ ไปครับลุยต่อครับ ครับผม เอ่อมาขอเห็ดไข่พ่นนะครับ เห็ดไข่โพน นี่ครับหอมนะครับ ไป ปิ้งตำปนคือกันนะครับผม หอมนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ดอกใหญ่ๆคือกันครับ หอมครับผม ครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับปลาที่ผมหานะครับเป็นดอนปลาสาดนะครับผม ปลาค่อนข้างจะกว้างยุ่นนะครับผม หาไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเจอ ของเกียนอันตรายแล้วนะครับผม นี่ครับที่เป็นข่าวกันอยู่นะครับ เห็ดพิษนะครับผม เห็ดละงากนะครับ นี่ครับเบิ้งเห็ดละงากนะครับเป็นแบบนี้นะครับ อย่าไปเก็บนะครับพี่น้อง อันตรายแห้งนะครับแบบนี้ เบิ่งกันชัดๆครับ นี่ครับผิวคูค้านะครับ เหมือนเห็ดละโงกขาวนะครับแต่ว่าแตกต่างกันอยู่นะครับผม จะเห็นแบบนี้ก็ อย่าไปเก็บนะครับ เดี๋ยวออกข่าวกันคือเห็ดอันนี้นะครับผม หาเห็ด อย่างอื่นนะครับเห็ดถ้าเราบ่หูจักอย่าไปเก็บนะครับผม เห็ด ออกไป เป็นอาทิตย์แล้วนะครับผมบ่ได้มาจากเทือนะครับผม นี่คือเห็ดว่ายเมดแล้วนะครับผมพอดีผมพึ่งวางนะครับ ก็เลยออกมาซองเมืองนะครับพ่อ หาพ่อได้ไปป่นไปแกงนะครับผม นี่ครับเจออีกแล้วครับดอกหนึ่งครับผม อันตรายนะครับบ่ต้องไป บ่ต้องไปเก็บเลยนะครับผมผมเคยพอคนเก็บใส่กระตาผมเก็บออกให้นะครับ นี่คือตายนะครับบ่ยั่งนะครับผม นี่ครับผม เห็ดละงากเป็นพิษนะครับพี่น้อง อย่าเก็บมาเด็ดขาดนะครับถ้าเจออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับเห็ดอื่นกับบ่เห็นแล้วนะครับผมเห็นแต่เห็ดปวกตาบนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกจักข้าวนะครับผมถ้าบ่มีก็ก็บ่เป็นหยังครับได้ปนแล้วนะครับมื้อนี้ ครับยังมีเห็ดละโงกหลงเหลืออยู่นะครับนี่คือเห็ดละโงกขาวนะครับพี่น้อง นี่ครับนี่คือเห็ดละโงกขาวนะครับ นี่ครับผม เป็นดอกบานของเห็ดละโงกขาวนะครับสังเกตนะครับมี มีแมงจอนะครับผม มีอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ครับจะแตกต่างจากเห็ด ละละงากนะครับแตกต่างจากเห็ดละงาก หลายนะครับผมนี่ครับผิวจะเรียบนะครับผม จะพอเป็นตุ่มนะครับ นี่คือดอกบานนะครับเห็ดเริ่มไหวแล้วนะครับผมมา กับผมมีไผเขามาเก็บแล้วนะครับผม จังสี ปลอดภัยนะครับเป็นเห็ดละโงกแท้ๆนะครับผม นี่ครับก็ที่พอแต่เห็ดบานนะครับผม บานกันหมดแล้วนะครับผม อ่ะนี่ก็แมน แต่ว่ามัน เน่าแล้วนะครับ เรื่องแดงนะครับเห็ดผงแดง บัวลายดอกครับผม แล้วก็มีเห็ดปวกตาบเห็ดตะโงกนิดหน่อยนะครับผม บัวมานปันไดนะครับมื้อนี้เห็ด เริ่มไหวแล้วนะครับ เห็ดมันไหวเบิดแล้วนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ